สายเคลียร์ว่าไงครับสายเคลียร์
กับผมจนเครียด กินข้าว
สวัสดีเพื่อนๆอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ช่วงนี้ฝนตกชุกมากเลยนะครับ ก็ทำให้ เกิดน้ำขังอะไรเยอะแยะนะครับที่นี่ ทีก็มีน้ำล้นมา ก็ดูแลตัวเองนะครับสำหรับคนที่อยู่เมืองไทยที่อยู่ใกล้น้ำใกล้ฟ้าฝน ระมัดระวัง สัตว์ร้ายอะไรขึ้นมาเนาะ เมืองนอกเมืองนาก็คงหนาวแล้วมั้งหรือใบไม่ผิดไม่รู้ บางคนเก็บเห็ดเก็บอะไรแล้วก็ดูแลตัวเองครับ เข้าป่าเข้าดงก็ระมัดระวัง วันนี้ก็คงทำอาหารเลยนะครับ ผัดเผ็ดอีกแล้วครับท่าน วันนี้ใจยาป้าชม กินหมูเถื่อนนะครับพ่อเขากลายกันแนวนะโอเคเดี๋ยวเราไปจัดกันเลยครับ ก็เป็นหน้าตาวัตถุดิบที่เราจะใส่รังสรรค์มื้อนี้ครับ เมนู จุกรูกรูกรู อ่าผัดกะเพราหมูป่าเหมือนเดิมครับ หมูป่าล้วนแล้วครับ ต้องล้วนเพราะว่าบ่ให้มันเหนียว นี่หัวกระชายครับ กระชายของแท้ ยาวนี่บางคนเขาเรียกว่าสมเมืองไทย ข่าอ่อนกินหลอย ทำด้วยใบกูดนี่พริกไทยครับพริกไทยดำทีแรกมันก็เขียว หลังจากนั้นมันก็เริ่มดำครับ ว่าจะเอามาซื้อมาโชว์มาประดับเฉยๆครับ แต่ว่าจำเป็นต้องกินแหละครับ นี่มะเขือใบเผาใบกูดเหมือนเดิม นี่คือใบตองครับ ใบตอง อันนี้ข้าวโพดครับข้าวโพด เอามาให้เบิ่งซื่อครับบ่เกี่ยวกันกับการผัดครับ ญาติพี่น้องบ่รู้จักข้าวโพดนะเดี๋ยวมาให้เบิ่งซื่อๆซั่นน่ะ กะคนบ่ทันเศร้าฮักน้องกะอย่าใจลายลาย อ่านลายอายแน่ก็ได้ มันว่า เนี่ยห้องเพลงเฮ็ดอาหารนะครับ มันสิเฮ็ดให้ได้เมียเฒ่า เมียเฒ่าว่าย้านนะครับย้านบ่ได้เมีย ตั้งไฟกันเลยครับ ฝนตกบ่อย ฟืนก็เปียก ขี้คร้านเฮ็ดทั้งนอกครับ เดี๋ยวรอมันเดือดสักครู่ ใส่พริกแกงไว้นี่ น้ำด้วยกะปิ ร้อยตรงนี้แหละ แซ่บฟ้าผัวครับ มันบ่ทันเศร้าฮักน้องกะอย่าใจลายลาย อ่านลายอ้ายแน่ก็ได้ เด้อ ใส่ลงไปเข้ากัน คู่เลย แค่ป้าผัวครับ ความเข้มข้นของพริกแกงครับ ไข่ดำลำพัน เราจะเอาไปโชว์ด้วยสิ หัวมันเลย เปลืองครับ เกลือลงไปครับ ปลูกตายวัดน้ำท่วม นี่จะทำแบบมีน้ำแน่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะราดข้าว เพราะกระทะสามครั้งจะมีโชค เติมน้ำนิดหน่อย จ้าเขาให้ ใช้เวลาสามวัน ตาก็ใส่ลงไป ใช่นี่จะเป็นตัวหอมนะหอมมาก เพิ่มความหอมไม่ต้องใส่น้ำหอมนะครับใส่แต่กระชาย เฮ้ยว่าเคยกินจะฝ่าตายครับ ได้ที่แล้วใส่ชูรสลงไปให้ขนโลนครับ ขนบโลนจะเข้าใส่ น้ำปลาสามหยดครับ ป้องกันโรคไตหนึ่งช่องข้าม ใส่เลยใบกะเพรา บาบเขาให้เอเมน อืม พร้อมเสิร์ฟครับ แซ่บป้าผัวครับ เรียบร้อยครับ ปุ๊กเขาให้โอ้ยดีบ่คว่ำชิบหาย ดี <laughs> เกือบคว่ำหม้อแล้วนะครับ ถ้าเราก็สู้ชีวิตมาก ช้ำๆไปเลยจุกกู้ เคาะสามครั้งยังไม่โชค ก็ ตกแต่งด้วยใบมะกรูดครับบอกแล้วเราเอามาโชว์ครับ พริกไทยครับเปลืองครับจะทำกินหมดไม่ได้เปลืองโชว์โชว์อย่างเดียวครับพริกไทย แม่เรียบร้อยครับ ทอดเสิร์ฟ ใช้ว่าแซ่บพิจารณาตัวเองครับ ไหวแล้วเนี่ยเขาว่าเมียหนีครับ ผมเมียมีอะไรว่าเมียกันหนีไหมผู้สาวหนีอะไร โบราณบอกปิดหมอยดีเด้อ มากินก่อนนี้ครับตักเอาทำตบเติบไปเลย นี่ใหญ่เลย อืม นะ อืม แซ่บหลายครับสุดจัดประหลัดบอก ก็ดูแลตัวเองให้ดีครับเพื่อนๆเป็นหมอแล้วจบแล้วคง ทำงานให้ดีนะครับดูแลตัวเอง